สวัสดีกันด้วยนะครับผมคลิปนี้เราก็จะมารีวิวนะครับผมตามสัญญาที่ได้บอกไว้นะครับว่าวันเสาร์นะครับก็จะมารีวิวให้ดูนะครับผม ก็แอมตัวนี้นะครับก็ ใครที่ ดูมาจากนะครับตามมาจาก TikTok นะครับก็จะรู้นะครับว่าผม ได้ test ไว้นะครับผมเดี๋ยวก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับก็กดเข้าไปดูได้นะครับเป็นช่อง TikTok ของผมนะครับก็เข้าไปติดตามกันได้นะครับก็สำหรับใครที่ดูจากตามมาจาก TikTok นะครับก็ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาอธิบาย ไอแอมตัวนี้นะครับเฮ้ยไม่ใช่แอมดีลำโพงครับผมลำโพง พวกตัวนี้นะครับแล้วก็แอมแล้วก็ สายหลายๆอย่างนะครับผมอ่ะก็ มาเริ่มกันเลยนะครับผมจะรีวิวแบบเร็วๆนะครับจะไม่เจาะลึกอะไรมากนะ ก็ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผมจะพูดถึงอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ที่ต้องมีนะครับก็ นี่ตัวแอมนะครับผมแอมก็ตามนี้เลยนะครับนี่ ชื่อก็ตามนี้เลยครับนี่ ก็ไม่โฟกัสอีก นะครับผมก็มีแอมหนึ่งตัวนะผมก็ แล้วก็ดอก sub นะครับผมดอก sub ก็อันนี้ก็ไม่ใช่ sub แบบจริงๆนั้นน่าจะเป็น กึ่ง sub <laughs> กึ่ง sub นะครับเพราะว่าเป็นดอก sub ที่ไม่ใหญ่นะครับ ก็เสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับต่อไปก็เป็นเสียงกลางนะครับ มันไม่น่าจะเสียงกลางหรอกมันน่าจะเป็นเสียงแหลมเลยแหละนะครับเนี่ยดอกเล็กๆครับผม ก็ผมเอามาต่อเป็นเสียงกลางนะครับมันก็ใช้ได้อยู่นะครับผม วิธีการต่อนะครับก็ ลำโพงตัวนี้นะผมก็จะต่อเข้าที่ R นะครับผมนี้ แล้วก็ส่วนตัวนี้นะผมจะต่อเข้า L นะครับผม ส่วน ซับวูเฟอร์นะครับผมก็จะต่อเข้าตรงนี้นะผมสีเขียวตรงนี้นะครับก็แอมตัวนี้มันแยก sub ได้นะผมแยกเสียง sub ได้โอเคก็ประมาณนี้นะครับมีการต่อนะ ก็ง่ายๆนะครับผม ต่อไปนะผมเรามาดูด้านหลังของแอมนะผมก็จะมี ที่ต่อตรงนี้นะผมนี่ ก็เป็น Input นะผมเอาไว้ต่อเข้าCD อะไรพวกนี้นะผมพวก CD TV อะไรก็ได้นะครับผม แล้วก็ไฟเข้านะผมไฟเข้าก็เป็น DC 12 โวลต์ 3 แอมป์นะครับผม ก็ใครอยากให้เสียงเบสมันหนักๆแน่นนะผมหนักแน่นนะเสียง sub แบบ แน่นๆน่ะก็แนะนำให้ ใช้แอมป์เยอะๆนะผมก็ 12 โวลต์กี่แอมป์ก็ว่าไปก็ให้มันมากกว่า 3 แอมป์นะครับอย่างเช่นผมใช้แบตรถนะแบตรถผม 5 แอมป์นะครับก็เป็นแบตรถคันนี้เลยนะผมก็เป็นแบตรถคันนี้นะครับใช้ 5 แอมป์นะครับผม ก็เสียงมันก็จะ ดีขึ้นมานิดนึงนะครับผมก็5เปลี่ยน ดอกลำโพงเป็น sub เต็มรูปแบบนะครับก็จะเสียง ดีขึ้นมาเลยนะครับผมก็ตอนนี้เป็นดอก sub ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะโอเคเรามาดูด้านหลังนะครับผม นี่ด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับนี่ก็ดูแม่เหล็กดอกซับนะมันก็ไม่ได้หนานะผมมันก็ กลางๆนะผมวิธีการต่อก็นี่มันเป็นสายสีเดียวกันนะผมบางคนก็อาจจะดูไม่ออกนะครับ นี่ก็วิธีการต่อก็ไม่ยากครับผมนี่ ผมก็ได้บัตรคีย์เข้าไปนะก็ต่อสองสายนะบวกลบบวกลบนะผมก็ต่อให้ถูกนะผมนี่ดอกซับก็ เนี่ยบวกลบบวกลบนะครับบวกลบก็ ต่อเสร็จแล้วนะแล้วก็กลับด้านมานะผมกลับด้านมาก็นี่เราก็ไล่สายมาว่าสายไหนคือบวกสายไหนคือลบนะครับแล้วก็ มาต่อที่ ตรงนี้ผมบวกลบบวกลบเนี้ยต่อให้ถูกนะผม ถามว่าต่อผิดเป็นอะไรไหมนะครับต่อผิดก็มันก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่าเสียงมันจะไม่ค่อยดีนะครับผมก็ บางครั้ง เสียงเสียงอันเนี้ยมันจะ เวลา ยังไงล่ะเสียงมันผ่านสายไฟใช่ไหมมันผ่านสายแล้วมาเข้าลำโพงนะ ถ้าต่อผิดอ่ะ จากเสียงที่มันจะ ยุบลงอ่ะมันก็จะ ดันขึ้นนะผมดันขึ้นแล้วอันนี้ ถ้ามันต่อสลับกับอันนี้อันนี้จากอันนี้ดันขึ้นอันนี้ก็จะกลายเป็นยุบลงเสียงมันก็จะ เบาแตกต่างกันไปนะผมถ้าต่อให้ถูกเสียงมันก็จะ พอดีกันนะผมเสียงมันก็จะ ออกแบบ ความดังเท่ากันนะผมประมาณนั้นนะผมดอกซับก็เหมือนกันนะผมถ้าต่อ ถูกนะผมเสียงมันก็จะดังดีนะผมแต่ถ้าต่อผิดเสียงมันก็จะเพี้ยนๆไปนิดนึงนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ผมก็อาจจะรีวิวงงๆหน่อยนะครับผม ก็บางคนอาจจะถามว่าพี่ครับ วางแอมแบบนี้มัน ไม่ไปปิด ไอ้ ลำโพงพวกนี้หรอครับ บางคนอาจจะมีคำถามแบบนี้นะครับนี่เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะ นี่นะด้านใต้นะผมนี่ คือผมจะเว้นระยะห่างนะผมจะเอาบูทนี้มาลองนะ เพื่อการถอด ออกจาก U-box ให้ง่ายขึ้นนะผมเดี๋ยวกล้องไม่โฟกัส ไม่โฟกัสอีกละ นี่นะครับผมก็ นี่มันไม่ได้ติดเลยทีเดียวนะผมเว้นระยะห่างอยู่นะครับเพื่อให้เสียงมัน แบบผ่านได้นะผม นี่ก็บูทตัวนี้มันคือบูทอะไรนะครับบางคนสงสัยนะมันคือบูทโชคนะผมโชค รถมอเตอร์ไซค์นี่แหละนะครับผมเป็นบูทโชคนะผม ก็ใครที่เคยเห็นนะไปตามร้านซ่อมรถนะครับก็จะเจอนะบูทโชคนะบูทโชคเก่า ผมก็มาลองนะครับนี่ก็ใส่น็อต ขันน็อตติดนะผมเป็นน็อตยาวๆนะครับนี่ ประมาณนี้ครับยึด2ตัวนะครับ แล้วก็อันนี้ล่ะอันนี้คืออะไรนะครับผม อันนี้ผม มันเป็น ที่มันติดกับลิ้นชักลิ้นชักโต๊ะนะครับผมก็เอามาใส่เพื่อเอาไว้จับดึงนะผมจับแล้วดึงขึ้นนะครับ จับดึงขึ้นพร้อมกับแอมเวลาจะถอด ลำโพงออกจาก U-box มันจะได้ถอดง่ายนะผม ก็นี่แล้วก็สาย นี้นะผม สายเสียบนี่ ก็เป็นสายต่อไฟข้าวนะผมก็เป็น สายนี้ซื้อแยกนะผมเป็นมันไม่ได้แถมมากับแอมนะครับผมซื้อแอมมามันไม่มีอะไรแถมมาเลยนอกจากไอตัวเขียวๆตรงนี้นะผมแค่นั้นนะผมนอกนั้นไม่มีอะไรแถมมาเลยนะครับ ก็สายนี้ซื้อแยกนะผมซื้อจากร้านอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็ประมาณ ไม่เกิน50 บาทนะครับความยาวประมาณ1 วานะผม1 วาก็ผมต่อแบตรถยนต์ <laughs> รถมอเตอร์ไซค์นะผม มอเตอร์ไซค์ก็นี่แบตมันจะอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะผม อยู่ด้านหน้าเลยอยู่ตรงนี้เลยนะผมนี่อยู่ตรงนี้ผมก็ต่อไล่สายลงมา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  ลงมาตรงนี้แล้วก็ขึ้นมา ตรงเบาะนะผมนี่ก็ยังเหลือสายอีกยาวอีกนะผม สายก็เหลืออีกยาวเลยนะผม ก็เหลือยาวมากนะผม ก็ ประมาณนี้นะครับผมเหลืออะไรอีก ไม้ตรงนี้นะผมไม้ตรงนี้ ไม้นี้บางคนสงสัยว่าทำไมต้องใส่นะผมถ้าไม่ใส่นะครับก็ไอตัวแผ่นตรงนี้มันจะดิกลงนะมันจะตั้งไม่สมดุลกับยูบ็อกนะผม เดี๋ยวเรามาดูด้านใต้ อธิบายกันดีกว่านะผม พูดถึงไม้นะผมก็นี่ไม้นี้ผมก็ หาตามข้างบ้านนะผมข้างบ้านมีนะผมคิดว่าน่าจะมีแหละ น่าเป็นไม้ธรรมดานี่แหละนะแต่อันนี้เป็นน่าจะเป็นไม้ ไม่รู้ไม้อะไรนะผม จ้างมาเถอะนะฮะก็เนี่ย ก็เจาะน็อตนะผมเจาะน็อตใส่ ตรงนี้นะยึดไว้แล้วก็ตรงนี้ก็น่าจะเป็นขี้เลื่อยหรือเปล่านะ เพราะว่าอันนี้ได้มาจากน้าอีกทีนะครับน้า ให้มานะผม ก็ น่าจะเป็นขี้เลื่อยแหละน่าจะเป็นกาวอะไรสักอย่างนะครับผม หรือว่าขี้เลื่อยเอามาใส่แล้วหยอดกาวก็ไม่รู้ไม่แน่ใจนะผม ประมาณนี้แต่แข็งมากเลยนะครับผมบอกเลยว่าแข็งนะครับ ต่อไปก็ไม้อัดนะผมไม้อัดพูดถึงไม้อัดที่ผมมาใช้เป็นไม้อัดแบบหนานะไม่รู้ว่า น้าไปเอาที่ไหนมานะเป็น ไม้อัดที่ ค่อนข้างจะหนาดู ความหนาของมันนะ นี่ ประมาณนี้นะครับราคาผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ไม้แบบนี้มัน ราคาเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็ผ้า เขาเรียกผ้าอะไรเนี่ย ผ้าลาย เคปล่านะผมผ้าลายเคปล่านะครับผม อันนี้ก็นะ หุ้มมาเหมือนกันนะผมนี่ ก็นานแล้วนะผมดูน็อตเป็นสนิมหมดแล้วนะครับผมก็นานมากนะผม ผมก็ได้เก็บมารื้อฟื้นตอนนั้นมันไม่ใช่แอมแบบนี้นะ ตอนที่มาใหม่ๆนะมันเป็นแอมเก่าๆนะ แอมที่มันเป็น แอมเล็กๆอ่ะเป็นสีฟ้าสีแดงนะผมสีเงินนะครับแล้วก็มีคีบด้านข้างนะผมมีคีบด้านข้าง นะครับแล้วด้านบนก็จะมีรูปรถมอเตอร์ไซค์กับรถเก๋งนะผมนั่นแหละนะครับผม มีแอมนั้น1ตัวนะครับ แล้วก็แอมขับเบสนะแอมขับ sub 1ตัวนะผมแอมขับ sub 1ตัว ก็พังไปแล้วนะผมก็เลย ซื้อแอมตัวนี้มานะผมซื้อแอมตัวนี้มา ก็ราคา300กว่าบาท รวมค่าส่งก็400กว่าบาทนะผมไม่ถึง420น่าจะ410กว่าบาทนี่แหละนะครับผม ก็ถูกๆนะผมสั่งมาจากต่างประเทศนะ ถ้าเป็นซื้อแถวๆบ้านเรามันจะแพงนะผมก็เลยสั่งจากต่างประเทศก็ของจะรอนานหน่อยนะครับผม อ่ะต่อไปเลย พูดถึงด้านหน้า volume นะผม volume อันนี้ก็จะเป็นแยก sub นะครับ อันนี้จะเป็นขับ sub โดยเฉพาะเลยนะครับผม นี่ ก็ ไอ้ volume ตัวนี้ก็จะขับ ลำโพงตัวนี้นะครับผมส่วน3ตัวนี้ก็จะขับลำโพง เสียงกลางนะครับซ้ายขวาก็นี่ซ้ายขวานะครับผม ก็ อาจจะพูดแบบเร็วๆไปเร็วแล้วก็งงๆนิดนึงนะครับ นี่แล้วก็มีสวิตช์นะครับ แล้วก็ สายเสียบนะครับผม MP3 นะครับ ใครจะไปต่อโทรศัพท์ต่อ เครื่องเล่น MP3 หรือต่อบลูทูธอะไรก็ได้เหมือนกันนะผม ไม่มีปัญหานะครับสำหรับแอมตัวนี้นะอ่ะ เรามาเรื่องความร้อนกันดีกว่านะครับ ว่าแอมตัวนี้ใช้เป็นนานๆมันร้อนหรือเปล่านะครับผมบางคนสงสัยนะว่ามันร้อนไหมนะครับ ผม บอกได้เลยนะว่า ตั้งแต่ผมใช้มานะผมแบต เปิดจนแบตลดหมดนะผมก็มันไม่ร้อนนะผมมัน คำว่าไม่ร้อนนี้ไม่ใช่หมายถึงว่ามัน ไม่อุ่นนะผมอันนี้อุ่นคำว่าอุ่นก็คือ อุ่นๆนี่คืออีกแบบหนึ่งนะคำว่าร้อนนี่คือร้อนจัดแบบเกือบระเบิดอะไรประมาณนั้นนะผมก็แอมตัวนี้มันไม่ร้อนเลยนะผม ผมใช้มาแล้วนะครับ มันไม่ร้อนนะครับ มันแค่อุ่นๆนะครับ มันอุ่นก็ อุ่นแบบจับได้อะอุ่นแบบจับได้นะครับผมนะไม่ได้แบบถึงกับร้อนแบบจับไม่ได้เลยนะครับผม ก็แบบอุ่นๆนะผม เปิดทั้งวันได้นะผมเปิดทั้งวันได้เลย มันอุ่นๆมันไม่ร้อนเลยนะผม มันไม่ถึงกับร้อนเลยนะสำหรับแอมตัวนี้นะผม คือเปิดจนแบตลดหมดอะบอกเลย นะครับ นี่มันก็อาจจะเก่าๆนิดนึงนะมีฝุ่นมีอะไรไม่ได้ล้างนะผม ก็จับมารีวิวเลยมาถึงก็รีวิวเลยนะผม มันก็จะเก่าๆนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคน ก็อนาคตข้างหน้านะครับ อาจจะ ทำเป็น อะไรไม่รู้ คิดยังไม่ออกนะครับ อาจจะเป็นเจาะตรงนี้เป็นที่เสียบชาร์จแบต มั้งนะ คิดว่านะผม ก็ อีกนานเลยนะผม ก็เดี๋ยวดูงบดูอะไรก่อนนะนี่ ด้านใต้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาใส่ยูบ็อกให้ดูนะครับเดี๋ยวขอเก็บลงวางด้านล่างแป๊บนึง โอเคเดี๋ยวเราจะมาใส่นะครับ ข้างในก็ไม่มีอะไรนะ นี่จะเป็นยูบ็อก เปล่าๆเลยนะครับผมไม่มีอะไรนะครับ นี่เราก็จะเอาตัวนี้นะครับผม ก็ยัดเข้าไปเลยนะครับผม นี่ วางเข้าไปนี่มันก็ นี่ถามว่ามัน สูงไหมมันไม่สูงนะผมแบบ มันแบบเตี้ยๆนะครับผมคือหน้าผมวัดมาแล้วนะครับ มันก็ใส่ได้เป๊ะๆพอดีมันเตี้ยๆนะผมมันไม่ได้สูงมากนะครับผมนี่ เตี้ยๆนะผมนี่ ก็สามารถวางของวางอะไรได้อยู่นิดหน่อยนะครับผมนี่ นะผมเวลายกออกก็จับแอมข้างหนึ่งก็จับตรงนี้ก็ดึงออกเลยนะผมง่ายๆนี่ นะผมนี่ นี่ตัวไม้นี้มันก็จะไปค้ำอะไรที่มันอยู่ตรงเนี้ย มันจะค้ำไว้นะผมนี่ เวลาใส่ก็นี่ครับผมแน่นนะผม ประมาณนี้นะครับแล้วก็ สายไฟข้าวนะผมอินพุตนะครับผมนี่ก็ไฟ 12 โวลต์ 3 แอมป์นะครับ อันนี้เป็นแบตรถนะครับผมก็เป็น 12 โวลต์ 5 แอมป์นะครับผมใช้แบตรถ 5 แอมป์นะ นี่ใครที่จะใช้แบบ 6 แอมป์ 7 แอมป์ 8 แอมป์นะครับ ก็จะดีมากเลยครับเสียงก็จะดีขึ้นมานะครับผม เสียงก็จะดีขึ้นนะครับผม นี่ผมใช้ 5 แอมป์นะครับแบบ ปกติธรรมดานะครับก็เสียงโอเคนะผมก็เสียบตรงตูดตรงนี้เลยนะครับผมนี่ง่ายๆนะครับผม อ่ะแล้วก็สายนี้นะครับผมก็ไว้ต่อโทรศัพท์นะครับต่อเล่นสายต่อตรงนี้ครับไว้ต่อ MP3 นะครับผมเปิดเพลงเล่น นะครับนี่ประมาณนี้นะครับผม ก็ถ้าใครที่ชอบผมก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะมา รีวิวอะไรอีกนั้นนะครับ ก็รอติดตามชมไว้เลยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ใครที่เข้าใจหรือไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ ถามผมที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ถ้าคำตอบมันตอบง่ายๆ ตอบ ไม่นานนะครับ ใช้เวลาไม่นานก็จะไปตอบใน TikTok นะครับผม <laughs> ก็ถ้ามันใช้เวลานานต้องอธิบายอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปลง YouTube นะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ